สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผม วันนี้ครับเราก็จะมารีวิวเวล ครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกนะครับ ผมจะรีวิวเวลนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่เวลมาเอ่อเมื่อสองวันก่อนครับ ผมบอกกับตัวเองใช่ไหมว่าอุ้ยยังไงผมก็ไม่ใช้หรอกตัวเนี้ยได้มาก็ขึ้นหิ้งผมบอกเลย นะครับไปไปไปมา ในคอมเมนต์ก็มีบอกว่า พี่เอ่อเวลมันดีนะเวลมันแบบสุดยอดมากว่าเขาสามารถถ้ายืนกับริมูรุได้แบบจะแบบโคตรของโคตรแท้งเลยนะบอกว่าเฮ้ยไอเวลดีกว่ามินิมารุอีกนะผมผมก็แบบ โอ้โหถ้าพวกคุณจะอวยเวลขนาดนั้นก็ได้ ผมจะผมจะลองใช้เวลดูก็ได้นะไม่ไม่ไม่เสียหายอะไรนะครับผมเพราะว่า ยังไงผมก็มีเกียร์ที่เอ่อใช้กับเวลได้อยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกียร์เวลกันนะครับผม ผมใส่ เอ่อคือต้องบอกก่อนว่า ไอ้แร่ของเวลมันเยอะมากพันหกผมไม่ต้องใส่ลดแร่ไปสองช่องนะครับผม ก็คือชุดแดงลดแร่ช่องหนึ่งแล้วก็เฮเทียลดแร่ช่องหนึ่ง <laughs> นะครับไม่งั้นเลี่ยงไม่ทันนะครับผมยังดีนะที่ว่าเดือนนี้ได้ buff ลดแร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมก็จะลดประมาณแปดสิบ แร่ก็จะเหลือประมาณห้าร้อย นะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอ๋อใช่ ผมใส่ เออใช่ใช่ใช่ผมลืมไปว่าออฟมันซ้ำมันนี่หว่า มันออฟได้ ออฟได้ช่องเดียวโอเค ผมจำผิดที่ผมคิดว่านั่นเอ่อ ถ้าอย่างนั้นผมใส่ต้านเลยดีไหม ผมใส่ต้านเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ ต้านถอยกลับเนอะเออโอเคเอ่ออัตราความแม่นก็ก็ได้นะได้ได้ได้ไปใส่ไปก่อนนะผมผมเอ่อโทษทีผมผมลืมไปนะครับว่ามันออฟซ้ำไม่ได้โอเค นะผมก็อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็ค skill กันอีกรอบนะครับ skill ของเวลนะก็จะเป็นเพิ่มป้องกันกายนะครับผมเพิ่มหลบหลีกหลบทักษะสี่สิบซึ่งก็จะมากกว่าเคโรนะครับผม อ่าส่วน skill สองก็จะเป็น damage นะครับผมก็ดีกว่าเคโรหน่อย ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรูแล้วก็ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรูนะครับ และอีกอย่างคือ อ่า skill hyper มี การทอร์นาโดนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ใช้ hyper เพราะผมกลัวเลี่ยงไม่ทันนะครับสิบสามวิมันเยอะนะ <laughs> ผมกลัวเลี่ยงไม่ทันจริงนะครับอ่า ยังไงก็ต้องลดแร่นะครับสองช่อง นะโอเคจัดไป นะครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไป พี วี พี กันเดี๋ยวเราขอไปดู skill แยกกันเพราะผมยังไม่เคยเห็น skill ของเวลนะฮะ อ่า เดี๋ยวไปด่านสามร้อยกันนะครับผม ผมก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะผมมีมี iMac อ่ะอ่ะอ่ะลองดูนะอย่างน้อยก็ได้ buff กลุ่ม นะผมเหลือเหลือสี่ร้อย <laughs> ลองดูก็ได้มา แถมเขาวิ่งเร็วด้วย ครับลองดูนี่ครับ skill แรกตี skill สองมา ปึ้ม อ่า ผมก็ว่าโอเคเหมือนเพราะว่าเอ่อ ไอ ดี นี้ผมก็ไม่มีแบบ tank damage เหมือนกันนะครับผม tank damage ก็ ตอนนี้เอ่อเคนผมมันขาดแคลนเกียร์ <laughs> ขั้นขั้นหนักมากนะครับผม แต่ต้องบอกก่อนว่า ไอ ดี เนี้ยมันมันยังขาดเกียร์ดีๆอยู่อะนะ ยังไงก็ต้องรอคริสต์มาสมาเดี๋ยวคริสต์มาสผมจัดเต็มแน่นอนนะครับ คุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะ ไอ ดี เนี้ยผมจะแบบเอาให้โหดกว่า ไอ ดี หลักเลยคอยดู เพราะผมเบื่อ ไอ ดี หลักแล้ว ไอ ดี หลักไม่ไม่เคยได้ตัวเลยเลย <laughs> เจ็ดเกียร์เจ็ดดาวก็ไม่ได้อวยแต่ ไอ ดี เนี้ยนะ ได้ได้เจ็ดดาวได้เอาได้เอาได้ตัวใหม่เอาเพียบนะผม โอเคมาเดี๋ยวทีนี้เอาไป พี พี กันนะครับผมตอนนี้ผมบอกว่าเพชรสามนี่นรกมันมันมันเหมือนกับอยู่มาร์ทอะ นี่นี่เพชรสามใช่ปะเพชรสามหรือมาร์ทวะเนี่ย โคตรโหดเลย นะโอเคได้ได้อ่ะลองดู จริงๆ ไอ ดี เนี้ยผมรอวิวมา ผมรอวิวมามาอีกตัวหนึ่ง โอเค เนี่ยเรามี iMac นะ อ่ะ shit มันจะยืนได้ปะเนี่ย อ่าผมโดนก็ดันแล้ว no อีสัตว์ไข่ ยังโนเทมไม่ได้ <laughs> ยังไม่เหมาะกับโนเทมมาทีมนี้ มันช่วยเหรอวะ ผมถามจริงๆนะเวลเวลมันช่วยเหรอ มันก็ยังดีดีกว่าเบนิมารุมั้งเพราะเบนิมารุก็ไม่มีโลอมตะนะอย่างน้อยอันนี้ก็มี buff อะ แต่หลบหลีกหลบทดสอบผมยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะถ้าถ้าเป็นต้านอะเออ ถ้าเป็นต้านอาจจะดีกว่านี้เลย อย่างที่ผมบอกอะไอดีหลักอะเออผมได้เวลมาผมก็ขึ้นหิ้งผมผมไม่ใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมไอ้นี่ผมแค่วันนี้ผมจะโชว์ให้พวกที่อวยเวลดูว่าว่าเออ คุณอวยเวลมากดูที่มันมันจะดีเออ จะดีเหมือนที่พูดหรือเปล่านะครับผมแต่อาจจะเห็นผลมากกว่านี้ถ้า ถ้าปั้นเป็น hyper max อะนะครับแต่ว่าผมจะ <laughs> ผมจะเอ่อปั้นทันหรือเปล่านะครับผมเพราะผมเพิ่งเอากบไปยัดไอแม็กไปแล้วนะครับผม อ่า shit man ปัญหาใหญ่ ไอ ดี สองอีกปัญหาหนึ่งเราไม่มีตัวดูดนะครับ ไม่มีตัวดูดเล่นยาก หนักเลยอะ การไม่มีตัวดูดนี่คือความเลวร้ายที่แท้ทรูนะครับผม อ่า Oh my god this is bad now Oh my god นี่นี่เพชรสามจริงเหรอผมผมผมถาม ผมผมถามจริงเหรอมันเพชรสามจริงเหรอวะ เพชรสามหรือมาร์วะเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้วจริงๆตายแล้ว อืม โอ้โห ซีซัด มันมันมันซีซัดมากเลยอ่ะอันนี้ก็ได้ ผมผมไม่รู้เลยผมจะผมจะสู้ใครเนี่ยมัน นะ มันเลวร้ายมากนะครับผม โอเค looking good looking good ดูดีดูดียื้อได้อยู่ ยื้อได้อยู่ ยื้อได้อยู่เออ ยื้อได้อยู่ เรามีเรามีเพิ่มเลือดอะอย่ากลัวดิ มีหลบหลีกหลบใส่ อย่ากลัวอย่ากลัว หลบหลีกเยอะๆนั่นแหละ นั่นแหละดีดี เหมือนจะโนเทมได้นะถ้าถ้าไม่มีปัญหาแล้วโนเทมได้โอเค เอ้ยนานๆทีโนเทมได้เว้ย เออ ก็ยืนหนุกดีนี่ หรือเปล่า ใจเย็นเขาพัดมาอืม โอเคเหมือนจะไม่มีปัญหานะ จบเรียบร้อยโอเค ผมสงสัยนี่มัน <laughs> อะไรเนี่ย โอเคช่างเถอะนะครับอย่างน้อยเราก็ชนะโนเทมได้นะครับนานๆทีนะ นานทีจะโนเทมได้ก็นะภาคภูมิใจนะครับผม โอ้ผมเจอ นี่เพชรสามมีเวล L เลยนะ เอาจริงดิ เวล L ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยานี่มีอือโอ้โหน่ากลัวมากบอกเลย อ่ะเราแต่เรามีมีแม็กเหมือนกันนะอ่ะอ่ะสู้สู้สู้ ลองดู โอ้ยหยุดฟีดดิ ผมเบื่อจริงๆไอ้พวกชอบฟีดหน้าป้อมเนี่ย ฟีดเก่งนะ โอ้เหมือนฝั่งเราจะมีปัญหาแล้วนะ เหมือนจะโดนใครตันสักคนน่าเป็นเห็ดอะ ผมอ่ะผมอาจจะรอวิวมาตอนเนี้ยถ้าถ้าได้วิวมาผมคงไม่ต้องใช้ซีรีส์ไอ้ นั่นแหละ ก็ถึงแม้ไอ้หน้าเซลลี่ช็อตการจะมีลบอมตะสอง skill แต่ว่า ผมชอบ skill ริวมากกว่า นะ hyper มันเจาะน้ำด้วย hyper มันเจาะน้ำเดี๋ยวรอ รอดวงก่อน ดูว่าจะมีไหมนะ โอ้พัดกลับเหรอแทนที่จะปล่อยให้ฉันโจมตีป้อมให้แตกกลับพัดกลับอย่างนั้นเหรอฮะงั้นก็แกก็แตกไปซะ <laughs> โอเค เอออย่างไรก็ก็ใช้เทพแค่อันเดียวเนาะ นะ ผมกลัวกลัวแบบปล่อยปล่อยฟรีมาไปมันมันตั้งตัวไม่ได้ โอเคอ่ะอันนี้แหละ ของจริง อันนี้บอยของจริงเวลสี่สิบ อาจจะได้เจอกับอืม ไทกะแม็กนะ ไทกะแม็กเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวสุดในเกมนะครับผม โหดู นี่โคตรแรงเลย ผมเบื่อผมเบื่อไทกะจริงๆ คือมันเลวร้ายอะไรอะไรหรือเปล่าครับเอ่อ skill ลบอมตะหรือลบ buff ของไทกะสี่วิอ่ะ สี่วิเชียวนะมันไม่ได้แบบว่าเหมือนเหมือนบางตัวที่แบบว่าลบ buff ลบอมตะแบบแป๊บเดียวไงศูนย์ศูนย์วิแบบแบบลบทันทีไม่ไม่ใช่อันนี้คือลบแล้วมันมีระยะเวลาของมัน แล้วมันล้างแล้วมันล้างไม่ทันด้วย <laughs> โอเค เออก็ได้นี่หว่า ก็ได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่เออ ผมอาจจะกดแค่อมตะเดียว <laughs> พายุแช่แข็งเลยช่างช่างหัวมัน นะครับโอเค อ่าอีกสักแมตช์นึงกันเนาะ อีกสักแมตช์นึง อืม โอ้อันนี้ อันนี้อ๋อโอ้โหมี re skill ซะด้วยตายแล้วรี re skill แล้วเราก็มีติเกียอะ อืมแต่ผมห่วงอ่ะผมห่วงอันนี้อย่างเดียวห่วงคิงเนี่ย อืม โอเคลองดูกัน เกมสุดท้ายเนาะนะครับเกมสุดท้ายละ โอเค จริงๆผมชอบไออย่างนึงมันเพิ่มเพิ่มแม่นช่วยช่วยทีม เพิ่มแม่นมีร่างโคลน แต่ผมกำลังห่วงว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยธาตุน้ำมันจะเยอะไปเปล่านะ โอเคเหมือนจะโนเทมได้ นะน่าจะน่าจะได้ละผมคิดว่า โอ้แตกหมดแล้ว เดี๋ยวจอเข้มาจอเข้มาโอ้จอเข้โดนเปลี่ยนร่างจบแล้วโนเทมได้โนเทมได้อะ โนเทมได้ very good อ่ะปล่อยปล่อยยื้อไปอ่านั่นแหละ เยี่ยม ข่าวเลี้ยวข่าวเลี้ยว จะยื้อได้แค่ไหนเชียว ดู stack เวลซะก่อนโอ้โห โห ยืนดีดีโอ้ เออผมว่าผมอาจผมใช้เวลสักพักหนึ่งดีกว่า นะนะ สงสัยผมต้องใช้เวลสักพักหนึ่งละเอออย่างน้อยก็มีมีประโยชน์กว่าไปที่มันรู้อะ อ่ะ อย่างน้อยก็ช่วยเพื่อนอะให้ให้ยืนได้ นานขึ้นกว่าเดิมก็ก็โอเคนะ อ่าฮะขึ้นจากเพชรสามขึ้นเป็นเพชรสองนะครับผมก็ ถือว่าเหลือแหละนะครับผมวันนี้สิบห้านาทีครับพอสมควรนะครับโอเคคงไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับก็วันนี้เป็นการรีวิวตัวเวลนะก็ อ่ะโอเคผมอาจจะ อาจจะดูถูกเวลไปเอ่อนิดนึงนะครับวันแรกนะครับผมก็ เออก็ก็ยืนได้นะเดี๋ยว ผมอาจจะคิดดูอีกทีแล้วกันนะครับผม แต่ผมว่ามันอาจจะมีตัวที่ดีกว่านี้ <laughs> นะคือ เออคือเวลยังไงก็ยังไงก็เกรดบีอ่ะยังไงถ้าได้ริวมาริวก็ดีกว่าใช่ป่ะอ่า ถ้าได้ริวมาผมก็ถอดผมก็ถอด shotgun แทนละ <laughs> นะฮะเพราะว่าริวมี เหมือนริวริวมีบางอย่างที่แบบบางอย่างที่หน้าไม้ไม่มีนะครับเพราะเพราะว่าริวมีเจาะท่าน้ำไงถ้าถ้าทำปั้น hyper max ก็เจาะจระเข้สบายๆนะครับผม ลบอมตะมีใบอ่ะอ่า มันมันดีกว่าลบ buff อ่ะมันมันมันมีใบอ่ะนะครับผมใบห้าวิอ่ะ นะครับผม ลบใบลดหลบ ลดพลังโจมตีศัตรูลงนะครับ ดีดีนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันอ่ะถ้าถ้าโชคดีนะอาจจะได้ริวก็ได้นะครับผม ถ้าได้ริวมาก็นะเราเจอ damage ไม้หลักของเราแล้วนะครับผมบอกอย่างที่ผมบอกว่าเอ่อยังไงผมจะทำ ไอ ดี เนี้ยให้เก่งกว่า ไอ ดี หลักให้ได้นะครับโอเคก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมจนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ bye ครับผม